สวัสดีค่ะนาคาพารวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ต่อกันนะคะ เกาหลีนะคะ วันนี้เด่นนะคะ เกาหลีมีหนึ่งมีสองแล้วก็มีสามนะคะ ที่เราจะเจาะก็จะมีหนึ่งสองนะคะสองสามนะคะ แล้วก็หนึ่งสามนะคะ ใครชอบยังไงก็ลองติดตามนาคาพารวยดูนะคะ ต่อไปดูตัวหุ้นสิงคโปร์นี้เด่นนะคะ มีสี่มีห้ามีหกนะคะ เราเจาะสี่ห้านะคะห้าหกแล้วก็ตัวสี่หกหกสี่นะคะ ต่อไปตัวอิยิปต์เด่นวันนี้มีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งนะคะ ถ้าเราเจาะก็จะเป็นตัวเก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งนะคะ แล้วก็หนึ่งเก้าค่ะ อย่าลืมกันหนึ่งหกไว้ด้วยนะคะ ระวังมันจะกลับหัวนะคะ ต่อไปจะเป็นตัวหุ้นตัวนี้นะคะ ตัวรัสเซียนะคะ ตัวรัสเซียวันนี้เราเด่นหนึ่งนะคะสองแล้วก็สามนะคะ ถ้าเราเจาะก็จะเป็นหนึ่งสองนะคะ แล้วก็ สองสามแล้วก็ตัวสามหนึ่งค่ะ ต่อไปตัวหุ้นอังกฤษมันจะมีเด่นสามสี่ห้านะคะ ถ้าเราเจาะก็เป็นตัว สามสี่สี่ห้านะคะ แล้วก็ตัวห้าสามนะคะ ต่อไปเยอรมันของเราเด่นเหมือนกันวันนี้ตรงกับอังกฤษนะคะสามสี่ห้านะคะ เด่นก็จะมีสามสี่สี่ห้าแล้วก็ตัวห้าสามนะคะ ต่อไปค่ะ ลองไปดูตัวนี้อีกนะคะ ตัวนี้เราจะเป็นตัว ตัวนี้ดึกเลยค่ะ เป็นตัวดาวโจนส์นะคะ เด่นห้าหกเจ็ดนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกันเบิ้ลไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีมันมาเบิ้ลนะคะ เราไม่ได้เจาะให้นะ จะเด่นมีตัวห้านะคะ แล้วก็ตัวหกแล้วก็ตัวเจ็ดนะคะ ที่ชอบก็จะเป็นตัวห้าหก หกเจ็ดแล้วก็เจ็ดห้านะคะ ก็คือตรงนี้ เลขเป็นแนวทางในการเสี่ยงเฉยๆนะคะ คือใครชอบตัวไหนก็ลองจับกันดูนะคะ วันนี้นะคะพารวยก็ขอให้รวยๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ